อ่านออกไหมเนี่ย สีน้ำเงินอ่านออกไหมลูก
บ่ค่ะ
บอค่ะ
อ่านไม่ออกค่ะ
อ่านไม่ออก
นางไห่แล้วคู่นางไห่แล้วขนาดนี้
ชื่อชื่อ
ชื่อ
ถูกต้อง
ชื่อชื่อ
ชื่อ
ชื่อ
ตรงนี้ไงลูก
ชื่อแล้วก็
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
หายชื่อ
ให้ใส่ให้ชื่อ
在这里在这里等你อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ ตอนนี้อ่านว่าชื่อใช่ไหมครับตัวนี้อ่านยังไงลูก
หายชื่อ
หายชื่อ
还是
ชื่อ
เก่งมากหายชื่อหายชื่อนะครับหายชื่อตอนนี้เป็นเสียงอะไรครับเสียงเบานะครับตัวนี้ชื่อตัวนี้มันเสียงเบาแต่เขียนเหมือนกันนะลูกแต่ในบริบทนี้มัน อ่านเสียงเบานะครับ
เสียงจีน
ประโยคไวยากรณ์ชื่อ什么什么还是什么什么ก็คือมันเป็น ประโยคคำถามที่ให้เราเลือกตัวเลือกนะครับระหว่างตัวเลือกที่หนึ่งตัวเลือกที่หนึ่งก็ให้เป็น A ตัวเลือกที่สองก็ให้เป็น B นะครับ โครงสร้างมันเป็นยังไง โครงสร้างมันเป็นยังไงเรามาดูกัน เปลี่ยนสีแป๊บ โอเคเรามาดูประธานเขาบอกว่าประกอบไปด้วยประธานประธานคืออะไรเป็นประธานได้บ้าง คำนามคำสรรพนามใช่ไหม คนสัตว์สิ่งของนะครับประธานในที่นี้คือใครลูกยกตัวอย่างประโยคนี้你是吃米饭还是吃面包ประธานในที่นี้คือใครครับ
มี
คุณ
นี่คุณใช่ไหมนี่ใช่ไหมครับต่อไปบวกด้วยชื่อชื่อยกลงมาเลยตามนี้เลยชื่อเมื่อมาเป็นประโยคในภาษาไทยแล้วเราไม่จำเป็นต้องแปลก็ได้ลูกเราไม่จำเป็นต้องแปลด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องแปล
นี่
ต่อไปครับ A คืออะไรลูก A ก็คือตัวเลือกที่หนึ่งใช่ไหมครับ A คือตัวเลือกที่หนึ่งคือคำว่าอะไรครับในประโยคนี้คือคำว่า
ชื่อหมีฟ่าน
หมี่ฟ่าน
面
对吃米饭吃米饭แปลว่าอะไรครับทานข้าวใช่ไหมอันนี้คือประโยคอันนี้ก็คือตัวเลือก
米饭。
A ตัวเลือกที่หนึ่งต่อไปครับ เหมือนเดิมหายชื่อเอาลงมาเลยตามโครงสร้างเลยหายชื่อเอาลงมาคำว่าหายชื่อตัวนี้แปลว่าหรือว่านะครับเมื่อแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็บวกด้วยตัวเลือกที่สองคือคำว่าอะไรลูก
ชื่อเมี่ยง
ชื่อเมี่ยนเปา
吃面包吃面包ก็คือ ทานขนมปังนะครับเห็นไหมครับพอจะดูออกไหมครับว่าโครงสร้างมันเป็นยังไง
ขนมปัง
ครับ
พอจะดูออกเรามาดูเพื่อความชัดเจนกว่าเดิมปึ๊บ ช้างเขาทำอะไรครับ ช้างกินอะไร
กินขนมปัง
กินขนมปัง
เกิดมาเพิ่งพอเนี่ยนะว่าสร้างกินขนมปัง
เอา
อ่านให้เราชื่อฟังได้ไหม คืออะไรครับ ประโยคนี้
他是吃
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 米饭
米饭
是吃面
米饭
还是吃面包？
还是吃面包？
โอ้พร้อมกันมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย
โอ้ my god สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ my god อ่ะ ดีมากดีมากตอบ老师แต่ว่าอาจจะมี การดีเลย์สักมากๆไม่ใช่นิดหน่อย <laughs> ประโยคนี้อ่านว่า他是吃米饭还是吃面包ใช่ไหมครับอ่ะประธานก็คือใครลูก
คา
ค่ะ
他ใช่ไหมแล้วก็ชื่อตามโครงสร้างเลยต่อด้วย A คือใครครับ ชื่อ米饭
ชื่อ 米饭
ตัวเลือกที่หนึ่งคือชื่อ米饭ต่อไปครับหายชื่อเหมือนเดิมแปลว่าหรือนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลือก B ตัวเลือกที่สองก็คือชื่อเมียนเปาใช่ไหมลูกโอเค เขาถามว่า他是吃面饭ขอโทษ他是吃米饭还是吃面包เขาทานอะไรลูก นะเขาทานอะไรตรงนี้
ขนมปังค่ะ
ขนมปัง
中文怎么说汉语怎么说ภาษาจีนพูดยังไงลูก
อ้อยครับ อ้อยยักษ์
吃面包。
ชื่อเมี่ยนเปา
对吃面包吃面包โอเคทานขนมปังนะครับเข้าใจเนาะอ่ะเรามาดูตัวอย่างที่สองครับเขาทำยังไงเขาทำอะไรอยู่
แปรงฟันค่ะ
ภาษาจีนนะครับเขาถามว่าโจทย์เขาถามว่า他是洗脸还是刷牙他是洗脸还是刷牙นะครับ เขาทำอะไรครับ
刷牙。
ช่วยอย่า
对刷牙他在刷牙对刷牙โอเคไหมครับเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะโอเคทีนี้ไอ้อยู่ ไปรายชื่อเลยเอาโอเคทีนี้เราซื้อจะหาคะแนนให้ ห้อง12นะครับห้อง12อ่ะ ดูนะครับเดี๋ยวเราซื้อจะสุ่ม ให้ตอบคำถาม ตอบคำถาม
เซเว่นอีเลฟเว่น
เอาคนที่ยังไม่เคยตอบคำถามแล้วกันนะครับจะได้มีคะแนน
เลขที่เจ็ด เลขที่เจ็ดอยากตอบครับ
กระจายกัน โอเคดูครับเขาทำอะไรครับ เขาเป็น
เกาหัวครับ
รังแคหรือเปล่า
ปวดหัว
เขาเป็นรังแคหรือเปล่าเขาเกา
ปวดผมครับ
ไม่ใช่นะครับ เขาเป็นอะไรนะครับ เลขที่เราซื้อสุ่ม
เลขที่เจ็ด
เลขที่31 31ตอบหรือยัง31ยังไม่ตอบสิริพันธ์
เลขที่7ตอบบ่อยอยู่นะครับอาจารย์เลขที่7ตอบบ่อยอยู่
ค่ะ
31อยู่ไหมลูกสิริพันธ์อยู่ไหมลูก
ค่ะ
อยู่ค่ะสิริพันธ์โจทย์เขาถามว่า他是肚子疼还是头疼他是肚子疼还是头疼ตอบยังไงลูกตอบว่า
他是头疼。
他头疼นะครับ他头疼เขาเป็นอะไรลูก
ปวดหัว
ปวดหัวใช่ไหมครับ
ปวดผม
ปวดหัวไม่ใช่ปวดผมไม่ได้เการังแคนะครับดูดีๆโอเคสิริพันธ์เอาไป1คะแนนโอเคเจียเฟินเจียเฟินแปลว่าเพิ่มคะแนนครับบวก
เลขที่ 7ก็มีหัวใจนะครับเลขที่7ก็อยากตอบ
เจียเฟินนะครับ โอเคต่อไป ดูรูปภาพ
อย่าง ว่า
ดูรูปภาพใครจะเป็นผู้โชคดี
จีปิดไมค์
ใครขายตำบักหุ่งกินภาพไหม
ใครขายตำบักหุ่งครับ
เอาไม่มีแล้วค่ะ
ขายตะบักโฮ
หนูหลบ
อ้าว
หนูลองเปิดใหม่ขอโทษ
โอเค39ไม่มีห้องนี้ โอเคคนต่อไปลูก18 18เคยตอบหรือยัง18ยังไม่เคยตอบอ้าว18เคยตอบแล้วเอา17ดีกว่า17 17ชลิตาอยู่ไหมลูก
คะ อยู่ค่ะ
好的ชลิตาโจทย์เขาถามว่า他是喝牛奶还是喝可乐他是喝牛奶还是喝可乐ตอบอะไรลูก
他喝可乐
对他喝可乐喝可乐ก็คืออะไรครับ
เขาดื่มน้ำโค้ก
โค้กใช่ไหมครับ 可乐แปลว่าโค้กนะครับโอเคชลิตาบวก1นะครับโอเคเจียเฟิงต่อไปครับต่อไป ต่อไป เขาเป็นอะไรเดี๋ยวเราซื้อสุ่ม ชื่อเลขที่20อยู่ไหมครับธนชา
20เคยตอบแล้วครับ
ไม่เคยครับไม่มีคะแนนบวกตรงนี้
อาจารย์เช็คดูดีๆ
มีธนชาอยู่ไหนลูก
อยู่ค่ะ
ธนชาคำถามโจทย์ถามว่า他是感到生气还是感到高兴他是感到生气还是感到高兴
他是感到生气
เขารู้สึกยังไงครับเขารู้สึก
โกรธ
โกรธใช่ไหมครับ生气对生气เรียนไปแล้วครับบทที่แล้วธนัชชาบวก1ต่อไปครับ ต่อไป ปึ๊บ สุ่มเลขที่11อนุชิต อยู่บ้านน้ออนุชิต
ครับ
อนุชิต โจทย์เขาถามว่า他是感到轻松还是感到悲伤他是感到轻松还是感到悲伤ไอ้เงือกอยู่นี่เขารู้สึกว่าจังได
<laughs> โอ้อันนี้คือให้ตอบสิครับ
ตอบ นับ1 ถึง 5ตอบไม่ได้เราซื้อเปลี่ยนคนนะครับ
ขอตอบเราซื้อขอตอบ
เชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญ
ผมพูดภาษาผมจำประโยคภาษาจีนไม่ได้ประโยคพูด
เอามันก็ตอบแค่คำถามแหม โอเคครับภูมิภาคเราซื้อทราบแล้วครับว่าเปิดไมค์ไม่ได้โอเคครับ อ่ะเปลี่ยนคนละกันนะครับอนุชิตโอ้อุตส่าห์ให้คะแนนไม่ยอมตอบ
ขอตอบเราซื้อขอตอบอยากได้บวก
อนุญาตไปเก็บผ้าครับ ฝนตกแล้ว
ครับผมโอเคครับ
เราซื้อขอตอบอยากได้บวก
เก้าเก้าใครอ่ะ
อาจารย์อย่าเชื่อศิลปบ้านผมบ้าน
สิทธิกรอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
สิทธิกรอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
สิทธิกรตอบได้ไหม
อ่ะอาจารย์ถามมาหน่อยครับถาม
โอเค老师โจทย์ถามว่า他是感到轻松还是感到悲伤他是感到轻松还是感到悲伤เรียนไปแล้ว
ถ้าชื่อ การเตาเป้ยช้างครับ
对他感到悲伤他感到悲伤ใช่ไหมครับร้องไห้ น้ำตาท่วม โอเคสิทธิกรมีสิทธิกรกับสิทธิกรเนาะห้องนี้โอเคต่อไปสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายนะครับ คนที่จะได้คะแนนเดี๋ยวดูช่วงไหนที่ยังไม่ได้คะแนน
เราซื้อ
หนูอยากได้คะแนนค่ะ
ขอตอบ
หนูอยากได้คะแนนค่ะเบญญาภาเคย
หิวคะแนนจังเลยค่ะ
เอาอยากได้อีก
เลขที่ออก32นะครับสิปยา อยู่ไหมลูก
ค่ะ
สิปยาอยู่ไหม ชื่อหนูอ่านว่ายังไงลูก
สิปรยา
สิปรยาเราชื่อไม่เคยอ่านถูกสักทีสิปรยาอ่ะโจทย์เขาถามอย่างนี้ลูก他是吃米饭还是跑步
他
他是吃米饭还是跑步อ่ะเมื่อกี้ตอบแล้วว่ายังไงนะลูก
他跑步
ถ้า跑步对他跑步เขาทำอะไรนะครับ
เขาวิ่ง
เขาแลนมาแลน run run แลน run แลนเป็นกริยาช่องที่สองของคำว่า วิ่งนะครับ ภาษาอีสานกับภาษาอังกฤษผนวกกันได้เฉยเนาะ
เราเชื่อค่ะ
บวกหนึ่งเจฟเฟนอะไรลูก
ขออนุญาตไปเก็บผ้าค่ะฝนจะตก
ของเราซื้อเดี๋ยวเราซื้อก็จะแอบไปเก็บผ้าเหมือนกันเนี่ยฝนตกแล้ว <laughs> โอเคต่อไปอันนี้
บวกเลย อย่าเพิ่งไปเก็บ
อันนี้ลูกปึ๊บปึ๊บ ใครจะตอบอันนี้เราซื้อให้สมัครใจตอบ ลองแต่งประโยคลองแต่งประโยคดูข้างล่างแล้วเราเอามาแต่งประโยค เร็ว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  เอาเติมมา
หนู
ยังไงนะคะ
เติมคำเฉยๆแต่งประโยค
หนู
หนู
อ๋อ
นี่
หนูหนูคือ
ฮะ
วราพร
หนูคือใช่ค่ะคนสวย
คนสวยโอ้ยคนสวยโอเคคนสวย
โอ้
<laughs> วราพร วราพรโอ้ยเราซื้อลืมลบพินอิน
เอาไม่เป็นไรเราซื้อมา
เราซื้อลบพินอินดีกว่า
โอ้ยอุตส่าห์จะตอบ
โห หู
ตอบโอ้โห โอ้โห
เราซื้อ
เกินไป
เนี่ยจะจำได้แล้วเถอะ
อ๋อเอาไอ้ ยี่ห้อเมาไอ้นี่เหรอครับมันเติม
จำได้แล้วค่ะเราซื้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือ
แล้วเราซื้อยังลบไม่หมดด้วยนะ
ว่าเราซื้อใบให้โอเค
โหยังมี
ลองตอบลองตอบลูก ลบมาเปิด
นี่ เอา
ขอโทษลูก
你你是哎你是
对
喜欢猫
อ่า
还是哎还是喜欢狗？
对他啊，你是喜欢猫还是喜欢狗ใช่ไหมครับ ตอบว่าอะไร เออแปลว่าอะไรลูกแปลว่าอะไรครับ
คุณ ชอบ แมวหรือว่าชอบหมา
โอเคเจียเฟินเพิ่มแล้วหนึ่งคะแนนทีนี้ มีคนถามแล้วคนตอบใครอยากตอบอยากได้คะแนน
หนูค่ะ
ตอบว่าอะไรเราซื้อตอบแบบไหน
27
เบญญาภาบอกก่อนเมื่อกี้เบญญาภาอยากตอบนะครับเบญญาภาตอบอันไหนก็ได้หนูชอบอะไรหนูบอกมา
我喜欢猫
我喜欢猫ใช่ไหมครับ我喜欢猫แปลว่าอะไร
ฉันชอบแมวค่ะ
หนูชอบแมวได้ลงคอเหรอลูกหนูดูมันสิ
ทำไมล่ะคะครูก็หนูชอบแมว
<laughs> ดูสิ เกรี้ยวกราดมากเลย
ครูเอารูปเกี้ยวกาดมานี่
แต่ว่าหมาก็ดูเป็นคุณท่านนะกระดิกขาดิกดิกเลยโอเค